นี่ผมให้ท่านดูครับนี่เป็น บ้านหุ่นเหล็กนะครับบ้านหุ่นเหล็กนี่ อ่างทองเมื่อกี้ขี่รถผ่านมาเราแวะมาดู ก็เหมือนในตัวละครในภาพยนตร์ครับภาพยนตร์ทั่วไปนี่ สวยๆทั้งนั้น ราคาตั้งหลักร้อยดันยันหลักแสนก็เมื่อกี้คุยกับทาง ลูกของเจ้าของก็คือเขาจะทำเทรนตาม ภาพยนตร์หรือว่าตามตัวละครที่ว่าเด่นๆดังๆนะครับมีทั้งหมดเลย ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น อวตารไอรอนแมนหุ่นเหล็ก อะไรฮอบคาริเบียน พรีเดเตอร์นะครับนี่นักเพาะกายก็มี ก็ถือว่า create ออกมาได้สุดยอดมากนะครับนี่ ตัวเล็กตัวน้อย แน่นอนนะครับนี่มีหมดเลย นี่ ถือว่าออกแบบได้สุดยอดนะครับยอดเยี่ยมมากเลย นี่มีทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ก็ใช้ของเก่าเป็นเหล็กของเก่าทั้งหมดเลยนะครับนี่ ที่เอามาทำ นี่พาท่านเดินชมนะครับคร่าวๆที่อ่างทอง ก็หลักๆก็จะใช้เป็นเหล็ก ทั้งหมดเลย ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ มีหมดนะครับนี่ตัว ผลงานยอดเยี่ยมมากเลย นี่ครับในสมัย กี่ปีที่ผ่านมานี่จะให้ท่านดู นี่ซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่มีหมดนะ นี่ครับ เนี่ยจะเป็นหนังเรื่องไหน ตัวยอดเยี่ยมมากเลยครับนี่ อันนี้เห็นยังขนลุกเลยนี่ ดูครับ นี่ นี่ครับนี่ตามมาชีนก็มี ทั้งหมดเลย มีชั้นสองด้วยนะครับมีชั้นสองด้วย นี่ครับนี่ มนุษย์อวกาศ Predator นี่เหมือนในหนังจริงๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ตัวละครยอดเยี่ยมมากเลย เยอะแยะมากมายครับตัวละคร นี่ มาแล้วยังเหมือนรู้สึกว่าอยู่ในโลกของ ภาพยนตร์เลย นี่ถ้ามาคนเดียวแล้วเสียวหลังเลยนะเนี่ยดู นี่ที่ทรมานที่แปลงร่างมีหมดเลย นะครับถือว่าไม่ธรรมดายอดเยี่ยมมาก เนี่ยบ้านอุ่นเหล็ก